ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสถานประกอบการนะคะ English for the Workplace นะคะ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ใน EP ที่ 2 นะคะ เราจะพูดถึงเรื่อง Welcoming Visitor นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ Welcoming Visitor นะคะ ก็คือการต้อนรับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานบริษัทต่างๆนะคะ จะต้องมีการต้อนรับลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง Vocabulary นะคะคำศัพท์นะคะเป็นคำศัพท์คำนามนะคะ Direct Sale การขายตรง Retail Business ธุรกิจขายย่อย System Engineer วิศวกรด้านระบบ Head Accountant หัวหน้าฝ่ายบัญชี Marketing Planner นักวางแผนการตลาด Computer Specialist นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ Company Finance ฝ่ายการเงินนะคะ เหล่านี้นะคะเป็นแค่แผนกนะคะเป็นแผนกที่เขาเรียกแผนกต่างๆนะคะ ต่อไปคำนามนะคะ ต่อไปก็คือ colleague นะคะเพื่อนร่วมงานนะคะ guest นะคะเรามักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ guest ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงาน ต่อไปนะคะ lift นะคะที่เราพูดเราจะเขาเรียกว่าเป็นการพูดทับศัพท์นะคะ lift stair บันได responsible นะคะความรับผิดชอบอันนี้เราต้องมีนะคะ have a seat กรุณานั่งหรือโปรดนั่ง verb คำกริยานะคะเป็นการแสดงนะคะท่าทางกริยานะคะว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง เช่น introduce การแนะนำนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะคะว่าเราจะมีการแนะนำให้ใครรู้จักใครนะคะ purchase นะคะซื้อ meet พบ welcome ในทั้งหมดนี้นะคะครูอยากจะให้นักเรียนดูนะคะว่าคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะได้พบเจอกันนะคะถ้าเกิดเป็นการพบปะลูกค้าคำแรกเลยนะคะ welcome ยินดีต้อนรับนะคะต่อไป เราจะพูดเกี่ยวกับวลีวลีหรือข้อความที่ใช้ต้อนรับลูกค้า เวลาที่เราพบลูกค้านะคะ Glad to see you again เอ๊ะอันนี้หมายถึงว่าน่าจะเป็นการได้พบมาก่อนนะยินดีที่ได้พบคุณอีก Can I introduce you to ดิฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักกับแขกของเรานะคะ ลูกค้าของเราอาจจะมาพบผู้อำนวยการผู้จัดการนะคะ เราก็จะแนะนำให้คุณรู้จักกับคุณสมิธ Pleased to meet you ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ Here my Here my card นะคะ Here my card เรียกการ์ดนะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียก card นะคะ นี่คือนามบัตรของผมดิฉัน What do you do? คุณทำงานอะไรคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาเรามีคำถามนะคะ เราจะใช้ในคำสุภาพนะ ไม่พ้นนะคะ please นะคะ เป็นคำสุภาพ ต่อไป meeting communicate นะคะ quest ข้อความที่ใช้เมื่อ พบแขกของบริษัท อย่างที่ครูบอกนะคะคำสุภาพมันเป็นคำสุภาพนะคะ Excuse me, are you ขอโทษนะคะ คุณคือคุณสมิธใช่ไหมคะ คุณคือคุณณเดชน์ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าหรือแขกของเราก็จะพูดตอบกลับมานะคะ am เห็นไหมคะ เวลาที่เราถามขอโทษนะคะ คุณคือคุณสมิธใช่ไหมคะ เขาก็จะตอบกลับมาว่า am เขาชื่ออะไร Welcome to ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับ นักเรียนสังเกตไหมคะ Welcome to แล้วจะมีจุดๆๆก็คือชื่อหน่วยงานของเรานะคะ Come this way, please กรุณาเชิญทางนี้ค่ะ ในกรณีที่บริษัทของเรานะคะ มีหลายชั้นหรือหลายแผนก ถ้าเขามาพบแผนกไหน เราก็จะต้องเชิญเข้าไปทางนี้นะคะ การเชิญนะคะ ถ้านักเรียนไป ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ตาม เวลาเขาไม่ชี้กันนะคะ เขาจะใช้ผายมือผายมือแบบนี้นะคะผายมือ Ask me to meet you ขอให้ฉันมาพบคุณ คุณสมิธขอให้เราลูกค้ามาพบ คุณคนนี้คนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนจะสังเกตได้นะคะ เกี่ยวกับ welcoming ก็คือ การยินดีที่ได้ต้อนรับเนี่ย ก็จะมีประโยค ที่นักเรียนจะต้อง จำนะคะ อย่างเช่น welcome excuse me นะคะไม่ใช่ sorry นะคะ excuse me นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ขอให้นักเรียนได้จำไว้นะคะ สำหรับบทเรียน unit ที่ 2 นี้นะคะ ก็จะกล่าวกันแบบเกริ่นๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าเวลาที่ลูกค้ามาเราควรจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ ปฏิสัมพันธ์ยังไง เพราะฉะนั้นครูเลยอยากให้นักเรียนนะคะ ให้ทำบทบาทสมมุติ บทสนทนาระหว่างพนักงานกับลูกค้า conversation ก็เป็นบทสนทนา แต่ส่วนใหญ่เราใช้คำว่า dialogue ก็คือสนทนากันระหว่างบุคคลหนึ่งกับบุคคลที่สองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้นักเรียน ฝึกนะคะ ฝึกทักษะไว้เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นใน EP ที่2นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ